คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีนะครับมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow อีกแล้วนะครับผมในค่ำคืนนี้นะครับก็เปลี่ยนวันนะครับผมก็วันนี้เรามาดึกนะครับเข้าใจแอดหน่อยนะครับเกมนี้เป็นเกมที่2เองนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเกมแรกโดนนะครับแพนด้าทำพิษนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าเกมนี้ก็น่าจะเพิ่งมาได้ไม่นานหรอกครับทุกคนกับเกม Lucky Fishing Mega Way นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับเกมนี้ซื้อ free spin ได้นะเกือบไม่เห็นนะครับเนี่ยอยู่ขอบๆนี้เองนะครับ <laughs> โอ้โหเอาทุนมา 1,000 นะแอดจะซื้อไป bet 5ก่อนนะครับลองดูว่า จะเป็นยังไงก่อนนะครับผม โหเกม PP นี้บอกเลยว่าตกปลานี่ เหมาไปครึ่งหนึ่งแล้วมั้งเนี่ยเอ้าลองลุ้นดู ไม่ลองไม่รู้นะครับโอ้โหสบายดื้อสะดือโบไปดิ นะครับเอ้าปลาเพิ่มมาอย่างนี้หมุนต่อครับ เฮ้ยอย่าแม่นนะ ว่ายังได้อยู่ เรียบร้อยเอ้าอย่าแม่นนะรอบนี้เหลือ แค่วงเดียวเฮ้ย โอ้โห แม่นจริง ซื้อใหม่ดีครับแบบนี้โอ้โห เสียดายมาก โหรอบนี้ต้องเล่นแล้วไหมอะ อะไรวะทุกคนเอาลองอีกที โอ้มันโหดร้ายอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย เอ้ยโอ้โหเก่งมันเลยนะครับทุกคนเอาให้ได้ดิทุกคนเอาไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วนะ ถอยหลัง มา22หมุนนะครับทุกคนเกือบไปแล้วเหมือนกันวิดวิว <laughs> ได้สุดจนได้นะครับผมนี่แหละคือ 2morrow นะครับไม่ค่อยจะยอมนะฮะ เอามีต่อไหมเอ่ยก็เก็บคูณไปเรื่อยๆอ๋อเหมือนเกมทอนี่หว่าทุกคนเฮ้ยแอดเล่นไปแล้วรอบหนึ่งไหมแต่ไม่รอดหรือเปล่า หรือว่ารอดแล้วจำไม่ได้แล้วอะ ปลาดุก ขาดปลาดุกช่อง3เอ้าอันนี้ตัววายไหม เอ้ยวายจริง โอ้โหแต่หน้าลายถูกนะครับ แล้วมาอะไรตอนนี้เนี่ยยังคูณน้อยอยู่เลย โอ้โหเลข9ดอกนี้ ไม่มีคอมโบสักเท่าไหร่เลยนะเนี่ยมองดูแล้วเนี่ย โหได้ปลาดุกนะครับผม สวยเก็บคอมโบก็คือเหมือนกับเก็บคูณไปด้วยเลยนะครับเคมาช่องแรกไม่มา เรือมาอีกดิ ได้9อีกแล้ว ได้เคต่อว่ะทุกคนเจมาช่องแรกไหม เอาเดี๋ยวปลาตัวนี้อีกสวยเลยยิ่งดีเข้าไปใหญ่ เอ้ยยาเคมาแทน ได้คิวก็ต่อครับผม น่าจะได้ทุนรอบนี้อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้คูณที่11นะครับผม เหลืออีก10รอบดีว่าแอดลุ้นสุดมานะ เคไหมอะเคไหมเคไหมไม่เค อุ้ยได้ A 384ทุกคน เอาแล้ว สวยอยู่ครับทุกคน อีปิกเลยนะทุกคน คูณเท่าไหร่แล้วว่า15แล้วนะ ยังเหลืออีก7รอบนะครับ โอ้ไม่ได้เลย วายมาผิดตำแหน่งไปหน่อย <laughs> 16ครับ โอ้ my god ขอปลาเน้นๆสักดอกได้ไหมโหได้9อีกแล้วโอ้โหดอกนี้เรียบร้อยครับทุกคนกำไรแล้วอย่างนี้กำไรแล้ว คูณ18ครับ โอเคครับผม594นะครับทุกคน มีอะไรไหมเนี่ยดอกเนี้ยเอ้ยอ๋อได้คิว แล้วก็9ต่อเถอะ9ต่อครับผมของจริงว่ะทุกคน9มา ขอให้9ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้คูณ20แล้วจ้า คูณ21ครับ ได้ทุนคืนนะครับอันแรกด้วยนะครับผมรอบแรกแล้วก็พร้อมกำไรเลยนะครับเนี่ย สุดเบอร์ อุ้ยตัวนี้ปลาอะไรไม่เคยเห็นเลยสีม่วงๆน่าจะแพงแน่ๆเลย โหคูณ23แล้ว ทำไมเจช่องแรกไม่มีเนี่ย โอเคครับ22หมุนนะครับ 1,794 ครับผม เลิกเลยไหม <laughs> บอกแล้วว่าชอบซื้อนะครับผม ปั่นเล่นๆไปสักหน่อย เดี๋ยวจะซื้ออีกสักรอบหนึ่งนะทุกคน เฮ้ย คูณมา เอาได้ดอกนี้เป็น100ดิ เรียบร้อยครับตัวแพงครับทุกคนเอาได้ต่ออีก เอา โคตรโชคดีครับทุกคนนะเวลานะครับเปลี่ยนเกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับทุกคนเกือบเปลี่ยนวันนะสำหรับ รอบนี้นะครับแตกนอกด้วยนะครับเนี่ย ก็ถือว่า กดไปเลยนะ336นะครับโอ้โหทุกคนได้กำไรแล้ว ได้ทุนรอบแรกเกมแรกคืนแล้วกับเกมแพนด้านี่ทำเจ็บมากนะครับ มายังไงวะเมื่อกี้ โหนี่ถ้ามีคูณนะมาตอนที่มีคูณหนักๆเหมือนเมื่อกี้นะทุกคนไม่คิดเลย นะครับว่าเราจะได้ถอนกันขนาดไหนนะครับผม น่าจะสวยแหละถอนแบบเลขสวยๆเลย ไม่น่าจะมาแล้วใช่ไหมเนี่ย เอต่อ เฮ้ยมี9ไหมไม่มี เอาได้อะไรอ่ะได้ปลาดุก โอ้เอช่องแรกก็ไม่มาอีกทำไมปลาดุกนี่มันตัวถูกกว่ามันได้น้อยจังเดี๋ยวแอดขอดูหน่อยแล้วกันเนาะ ปลาอ๋อนี่แพงสุดสีม่วงสีทองรองมาอ๋อปลาดุกอันนี้เลยนะครับผมลำดับที่4เนาะ โอเค ว่าแล้วทำไมมันไม่ค่อยแพงเวลาได้หน้าลาย นี่ดีกว่าครับ คิวดีกว่า กดรัวๆไปได้ไหมโชะ โชะ เข้า scatter นี่ฮาเลย เอามาอีกแล้วอ่ะ มาอีกแล้วอ่ะเอาแล้วไง มีต่อไหมเนี่ยโอเคไม่มีต่อ โหแอดว่า น่าจะหมดยากกันแหละเอ้ยแค่อันนี้แค่ bet 5นะครับผม เอาลองเอา bet น้อยๆก่อน โห scatter มายากจริงเกมนี้ปั่นเองอะนะ เดี๋ยวเพิ่ม bet เลยแล้วกันเนาะ เอาเป็น bet 8นะครับผม อุ้ย scatter จะมา bet 8แล้วนี่ <laughs> ลุ้นเรือมาสวยเลย เห็นแวบๆเหมือนกันนะครับเนี่ยได้9ต่อนะ โอ้โห A นี่ตรงเป็นแถวเลย โอ้ยเมื่อกี้ K ช่องแรกมาเป็นแถวเหมือนกัน น่าจะไม่มีมาแล้วเนาะตัว Y ของเรา มันมาทั้งลำเรือเลยนะทุกคน Y <laughs> เอ้ามีนี่อีก32ครับ อีก16ครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เป็น 2,000 บาทถ้วนแล้วกันนะครับ ทุกคนก็จะเปลี่ยนวันแล้วนะครับผมก็เอาไว้แค่นี้พอนะครับ ไม่อืดอาดยืดยาดฟ้าไปก่อนนะครับ เอาพันแรกเรากลับมาก่อนนะครับถ้ากับแอดยังไม่เสียนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับเกม Lucky Fishing นะครับคนตกปลาไม่ว่าจะโอ้โหคนตกปลานี่แอดเคยเล่นตันๆมาหลายเกมแล้วนะแต่เกมนี้ยังไม่สุดสักเท่าไหร่นะครับแต่ฝากไว้ก่อนละกันเอาไว้แค่นี้นะครับก็ไม่โลภดีที่สุดเนาะโอเค ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ขึ้นมาให้ได้รับชมกันต่อๆไปนะครับผมจะได้มีกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าหากว่าทำแล้วไม่มีใครไม่มีผลตอบรับ ไม่มีใครดู ไม่มีใครให้กำลังใจแอดเนี่ย โอ้โห มันจะเศร้าไปนะครับผม <laughs> ไม่ต้องเอามาลงให้ดูก็ได้ใช่ไหมโอเค ก็ยังมีกิจกรรมอยู่นะ กิจกรรมทางเพจนะครับ เดี๋ยวแอดขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วแหละ มาได้ 3 วันแล้วกิจกรรมนี้นะครับ เป็นกิจกรรมแปลกใหม่นะครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ เพจก็ชื่อตามชื่อช่องนะครับ 2morrow and เศรษฐีดูไบนะครับ เพจแต่คำว่า 2morrow ก็ขึ้นแล้วนะครับผม เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ อาจจะเป็นพรุ่งนี้เนาะฝันดีทุกๆท่านนะครับ บายครับผม